พระเจดีย์ศิริรัตน์คำเขื่อนแก้วมงคล วัดประชาอุทิศเทศบาลตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร พิพิธภัณฑ์หลวงปู่พระครูญาณวิจิตร มานิตสุวัณโณ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ประทานพระบรมสารีริกธาตุ และนามพระเจดีย์